สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับสองกองหน้า2ตัวที่ไม่ควรพลาดนะครับผม มีราคาช่วงต้นเกมที่ถูกมากๆครับผมแต่สามารถเก่งได้มากๆนะครับผม คนแรกนะผม คาริมกัวนาเต้นะครับผมกูนาเต้ กองหน้าไอวอรี่โคสต์คนนี้นะผมมีค่าตัวอยู่แค่ 12 ล้านในช่วงต้นเกมครับผม แต่ผมรับรองได้เลยว่าตัวนี้เก่งจริงๆนะครับผม โดยมีค่าพลังต้นเกมถึง shooting ถึง 15 นะครับผม aggressive อีก 15 ความเร็วอีก 15 นะครับผม Goal Poacher นะครับผม สไตล์การเล่นของเขา ถือว่า เป็นกองหน้าที่อายุน้อยแล้วก็ใช้งานได้นานนะครับผม ผมบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับผม ผมเล่นมาหลายเซฟแล้วเห็นตัวนี้นะผม ยิงประตูได้เยอะ ฤดูกาลอาจจะยิงได้ถึง 30 ลูกถึง 20 ลูกนะครับ ถือว่าไม่ควรพลาดแบบยิ่งนะครับผม คนที่สองนะผม ไอวานเฟอร์กูสันนะครับผม คนนี้อายุแค่ 18 ปีนะผม ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใช้งานได้นานมากๆนะครับ มันสไตล์เดียวกันนะผมก็คือ Goal Poacher นะครับผม แล้วก็ค่าพลังช่วงต้นเกม shooting ถึง 15 นะครับผม stamina 15 เรายังสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้อีกนะครับ ค่าตัวตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 22 ล้านผม ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผม ยิงไม่ต่ำกว่า 20 ลูกแน่นอนนะครับผม ถ้าปั้นไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ยังไงก็ตามกองหน้า 2 คนนี้ต้องใช้เวลาในการพัฒนานะครับผม ต้องพัฒนาพวกเขาให้ดีๆ ก็อาจจะเป็นตัวความหวังให้เราได้เลยนะครับผม สองตัวนี้ก็เป็นกองหน้าอาจจะเป็นถึงเกรดเดอะแบกได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้าผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างคลิปนะครับ คลิปนี้ขอลาไปแล้วครับผม บ๊ายบาย